U Print Station สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปริ้นรูปลงกระดาษโฟโต้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนถามกันเข้ามานะครับ ในการปริ้นงานนะครับ ปริ้นโฟโต้นะครับ แล้วสีไม่สวยนะครับ การเลือกกระดาษอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูที่กระดาษนะครับที่เราจะใช้ปริ้นนะครับ
อันนี้จะเป็นกระดาษนะครับที่จะเอามาทดสอบในการพิมพ์วันนี้นะครับ เป็นกระดาษโฟโต้นะครับ อันนี้เป็นโฟโต้ผิวมันนะครับ ผิวมันที่เราเห็นโดยทั่วไปนะครับ ก็คือผิวมันจะสะท้อนสะท้อนนะครับ มันๆก็คือมีการเคลือบสารนะครับที่กระดาษตัวนี้นะครับนะครับทำให้รูปดูสวยงามขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือกระดาษโฟโต้เหมือนกันนะครับ แต่เป็นโฟโต้ผิวด้านนะครับ อันนี้ก็คือจะไม่สะท้อนแสงนะครับ สามารถพิมพ์ได้ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นกระดาษอาร์ตมันนะครับ ที่คนส่วนหนึ่งเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าอาร์ตมันก็ปริ้นได้นะครับ เห็นเป็นมันๆเหมือนกับโฟโต้ผิวมันนะครับ แต่ว่าเนื้อกระดาษมันจะคนละแบบนะครับ อาร์ตมันนี้จะใช้สำหรับเครื่องปริ้นที่เป็นเครื่องเลเซอร์นะครับ เครื่องหมึกผงนะครับ พวกเลเซอร์สามารถที่จะพิมพ์อาร์ตมันได้นะครับ จะได้จะค่อนข้างที่จะสวยนะครับ อันนี้จะเป็นอาร์ตมันสองด้านนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการพิมพ์กันนะครับ การเลือกซื้อกระดาษนะครับ ก็อยู่ที่ความหนาของกระดาษนะครับ ก็จะมีโฟโต้นะครับ พวกโฟโต้พวกกระดาษอาร์ตนะครับ ก็จะมีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แกรัม หรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แกรัม หนึ่งร้อยหกสิบ แกรัม หนึ่งร้อยแปดสิบ แกรัมนะครับ หรือว่า สองร้อยสิบ สองร้อยสามสิบ สองร้อยหกสิบ แกรัม ก็แล้วแต่นะครับ อย่างเช่นเราต้องการเอามาพิมพ์ปกอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะใช้กระดาษหนาหน่อยก็คือ สองร้อยสิบ แกรัมขึ้นไปนะครับ ในการพิมพ์ แล้วก็คุณภาพของกระดาษนะครับ ก็อยู่ที่ยี่ห้อด้วยนะครับ กระดาษที่ถูกๆนะครับ ก็คือสารเคลือบพวกนี้จะไม่ค่อยที่จะทำให้รูปคงทนเท่าไหร่ แล้วก็สีจะไม่สดไม่สวยเท่าไหร่นะครับ รูปจะออกมาสวยไม่สวยนะครับ ขึ้นอยู่ที่เครื่องปริ้นเราด้วยนะครับ ใช้หมึกแท้ ใช้หมึกเทียบนะครับ หรือว่าใช้หมึกกันน้ำ หมึกพิเศษต่างๆนะครับ แล้วก็กระดาษที่เราใช้นะครับ เกรดคุณภาพก็จะต่างกันนะครับ ไม่เหมือนกัน ต่อให้เป็นโฟโต้ผิวมัน ผิวเคลือบนะครับ ตัวเนื้อกระดาษเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกัน การพิมพ์ออกมาก็จะไม่สวยเท่ากันนะครับ แล้วก็การตั้งค่าเครื่องปริ้นก็มีส่วนนะครับ จะให้รูปสวยไม่สวยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองพิมพ์กระดาษสามชนิดนี้กันนะครับ ก็ยังมีโฟโต้ชนิดอื่นนะครับ อาจจะเป็นกึ่งมันกึ่งด้านนะครับ ก็ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้จะมาทดสอบสามตัวนี้นะครับ เราจะมาเริ่มกันที่กระดาษโฟโต้ผิวมันนะครับ โฟโต้ผิวมันในการพิมพ์รูปภาพนะครับ
คราวนี้เรามาที่คอมพิวเตอร์นะครับ มาเซตค่าในการพิมพ์นะครับ เลือกรูปที่จะพิมพ์วันนี้เราจะใช้รูปนี้นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับที่รูปได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ print นะครับนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนะครับ ให้เราเลือก วันนี้จะใช้เครื่องพิมพ์ Epson นะครับ เป็นรุ่น Epson แอล สี่ห้าห้า นะครับ รุ่นนี้จะมีระบบ Wi-Fi นะครับ ในการปริ้นงานไร้สาย ไม่ต้องใช้สายเสียบนะครับ สาย ยู เอส บี เสียบระหว่างคอมพิวเตอร์กับปรินเตอร์นะครับ อันนี้เราสามารถตั้งชื่อปรินเตอร์แต่ละเครื่องได้เลยนะครับ ถ้าเรามีหลายเครื่อง แล้วเราก็มาเลือกที่ Option ตรงนี้นะครับ ไปที่รายละเอียดของมันนะครับ ไปที่ Option แล้วก็ไปที่ Printer Property นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างในการเซตค่าเครื่องนะครับ ถ้าใครเคยดูในคลิปที่แล้วที่ว่าการตั้งค่าเครื่องปริ้นก็จะมีรายละเอียดตรงนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็มาดูที่ระบบการพิมพ์นะครับ ก็คือขนาดกระดาษก็เป็น เอ สี่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ ชนิดกระดาษ ปกติที่เคยพิมพ์มานะครับ การเลือกเราได้ใส่เราจะใช้โฟโต้ผิวมันนะครับ ในการทดสอบการพิมพ์อันแรกนะครับ แต่ว่าเวลาเลือกพิมพ์เนี่ยให้เรามาใช้ตรงคำว่ากระดาษ Epson ผิวด้านนะครับ หรือว่าโฟโต้ผิวด้านตรงนี้นะครับ เคยทดสอบแล้วผิวด้านค่อนข้างที่จะสวยกว่าในการเลือกเป็นผิวมันคุณภาพสูงนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ใครสามารถที่จะลองก็ลองได้ทั้งสองอย่างนะครับ ถ้าปกติแล้วก็คือจะเป็นกระดาษธรรมดานะครับ เลือกผิวด้านเสร็จแล้วก็มาตั้งลักษณะงานพิมพ์ตรงนี้นะครับ ให้เป็นคุณภาพสูงนะครับ เพื่อภาพที่ออกมาจะดูสีสันสดใสและคมชัดนะครับ เลือกคุณภาพสูงนะครับ แล้วก็มาปรับค่าตรงลักษณะการพิมพ์นะครับ อันนี้คือเราจะมาปรับความสว่างสี โดยปกติแล้วมันจะปรับค่าสีโดยอัตโนมัติตรงนี้นะครับ ก็คือตามค่าปกติของเครื่องปริ้นเลยนะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราพิมพ์ออกมาจากเครื่องปริ้นนะครับ สีมันจะค่อนข้างมืด มืดลงนะครับ เพราะว่าไม่เหมือนกับที่เราเห็นในจอ เพราะว่าในจอเรามีแสงไฟนะครับ แสงไฟ แสงไฟของจอนะครับ อันนี้เราก็ต้องมากำหนดเองนะครับ ให้มันสว่างขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมึกแท้หรือหมึกเทียบนะครับ สีจะไม่ตรงซะทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะหมึกที่เราใช้เป็นหมึกสีสีนะครับ สีดำ สีน้ำเงิน สีเหลือง สีแดงนะครับ จะสู้สีที่เป็นหกสีขึ้นไปไม่ได้นะครับ ความคมชัดความสวย นะครับ หลังจากนั้นเราเข้ามาปรับค่าสีตรงนี้นะครับ มาที่เลือกตรงนี้นะครับ เป็น Epson Vivid ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่แท็บเลื่อนนะครับ เราก็มาปรับนะครับ อันนี้คือปรับโทนสีนะครับ ส่วนอันนี้เราจะมาปรับความสว่างขึ้นสักสิบนะครับ ส่วนความคมชัดความสดนี้ ถ้าเราไม่พอใจเราค่อยมาปรับนะครับ ส่วนที่เหลือ เอาแค่ตรงนี้นะครับ สิบ นะครับ หรือจะไม่ปรับก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ถ้าปริ้นออกมา สวยก็ไม่จำเป็นนะครับ ตกลง หลังจากนั้นเราก็กดโอเคนะครับ คราวนี้ไซส์กระดาษ เอ สี่ เราอะ เอาปริ้นแค่ สิบสามคูณสิบแปด เซนก็คือ ห้าคูณเจ็ด นิ้วแล้วกันนะครับ แบบเต็มเฟรมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่กระดาษกันนะครับ
อันนี้เราได้ใส่กระดาษไปแล้วนะครับ เป็น กระดาษโฟโต้ผิวมันนะครับ เราทดสอบการพิมพ์กับเครื่องพิมพ์ Epson แอล สี่ห้าห้า นะครับ ที่เป็นระบบ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถที่จะเสียบ เอส ดี card ได้นะครับ สำหรับใครที่ถ่ายรูปจากกล้องนะครับ ก็สามารถเอา เอส ดี card นะครับ มาเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกปริ้นได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็น มีหน้าจอสีนะครับ ในการ กดสัมผัสเลือกได้นะครับ Epson แอล สี่ห้าห้า นี้ก็สามารถที่จะสแกนได้นะครับ สแกนได้ ถ่ายเอกสารได้นะครับ แล้วก็ปริ้นได้ นะครับ โดยจะใช้หมึกสีสีนะครับ เป็นหมึก หมึกแท้ก็ราคาประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ จะใช้หมึก อ่า Epson ตัวนี้นะครับ หกหกสี่ นะครับ เลขของ ของหมึกปริ้นนะครับ หกหกสี่ อาจจะกลับหัวนะครับเนี่ย หกหกสี่ ก็จะมีสี วาย เอ็ม ซี เค นะครับ สีแดง สีน้ำเงิน สีดำ แล้วก็สีเหลืองนะครับ ตรงนี้ ระวังนะครับ ตอนนี้ก็ มันจะมีหมึก หมึก หมึกเทียบอะครับ ก็คือหมึก ไม่ใช่หมึกแท้ แต่ว่าทำเหมือนมากนะครับ ราคาก็จะถูกมากนะครับ ราคา ของแท้หมึกแท้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ สองร้อย ต้นๆนะครับ ครับ จะมีเลขรหัสของหมึกนะครับ ตรงนี้ ครับ หมึกแท้ก็ข้อดีก็คือว่าสีค่อนข้างที่จะตรงนะครับ แต่ว่าถามว่าจะทนไหม ก็ไม่ทนครับ ไม่ทนแดด ไม่ว่าหมึก หมึกอะไรก็ตามนะครับ มันเป็นหมึกน้ำนะครับ เวลาโดนแดดเนี่ย มันก็คือน้ำอะครับ มันจะระเหย สีมันก็จะระเหยไป ความ ความซีดของรูปมันก็จะเกิดขึ้นนะครับ ยิ่งถ้าเราใช้สีที่เป็นหมึก หมึกเทียบอะครับ หมึกเทียบบางอันนะครับ สองสามวันก็ซีดแล้วนะครับ ก็ต้องเลือกดีๆ อันนี้ก็คือรูปนะครับ จากกระดาษโฟโต้ผิวมันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเทียบกันนะครับ
ต่อไปเรามาจะมาปริ้นเป็นกระดาษโฟโต้ผิวด้านนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็ปริ้นนะครับ เราเซตค่าเหมือนเดิมเลยนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็มาเลือกไซส์กระดาษเดิม ปรับความสว่างมันจะจำไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าที่เพิ่มความสว่างเป็นบวกสิบนะครับ อันนี้เหมือนกับกี้นี้ทุกอย่างนะครับ ลองปริ้นดูเป็นโฟโต้ผิวด้านนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องกันครับ
อันนี้จะเป็นโฟโต้ผิวด้านนะครับ โฟโต้ผิวด้านสำหรับคนที่ต้องการภาพที่ลึกๆครับ มองดูลึกๆหน่อย แต่ว่ามันจะไม่กันน้ำนะครับ เดี๋ยวลองมาเทียบกันนะครับ อันนี้ก็เซตค่าเหมือนกับโฟโต้ผิวมันเหมือนเดิมนะครับ ปรับความสว่างเพิ่มสิบนะครับเครื่องนี้สามารถที่จะพิมพ์นะครับ Wi-Fi พิมพ์ไร้สายได้นะครับ เหมือนหลายๆเครื่องรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ก็จะพิมพ์สามารถสั่งพิมพ์ทางโน้ตบุ๊กนะครับ ไร้สายนะครับ หรือว่ามือถือก็ได้นะครับ แต่เราก็ต้องโหลดแอปพลิเคชันนะครับ สำหรับสั่งปริ้นงานตรงนี้ด้วยนะครับ จะสะดวกง่ายกว่านะครับ ส่วนถ้าใครต้องการว่าวิธีการเซตค่านะครับ ยังไง เซตค่าในปรินเตอร์ยังไงนะครับ หรือว่าเซตค่าในมือถือยังไง อันนี้ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปสอนให้นะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ อย่าลืมนะครับ การเลือกซื้อกระดาษนะครับ ก็มีผล นะครับ กระดาษถูกกระดาษแพงก็ต้องดูยี่ห้อครับ เคยใช้ตั้งแต่ยี่ห้อที่มันถูกๆนะครับ แล้วก็ ยี่ห้อค่อนข้างแพงนะครับ คุณภาพต่างกัน นะครับ การทนก็ต่างกันนะครับ ไม่ว่าเราจะปริ้นรูปออกมาแล้ว เราเอาไปเคลือบนะครับ เคลือบสติกเกอร์ หรือว่าเอาไปเคลือบแข็งนะครับ เหมือนเคลือบบัตรนะครับ ก็ มันก็ช่วยได้นะครับ แต่ว่าไม่นานนะครับ อย่างที่ว่านะครับ หมึกมันเป็นหมึกน้ำนะครับ โดนแดดมันก็ระเหย ต้องซื้อหมึกที่เป็นหมึกกันน้ำนะครับ พวกดูราไบต์นะครับ พวกนี้นะครับ แต่อย่างหมึก pigment ก็ พอมาปริ้นกับเคยเคยใช้ pigment นะครับ มาปริ้นกับ กระดาษโฟโต้นะครับ มันจะ มันจะไม่ติดนะครับ มันจะลอยๆนะครับ หรือว่าใคร มีวิธีอะไรแนะนำ ในการใช้หมึกพิเศษก็แนะนำมาได้นะครับ อันนี้เป็นโฟโต้ผิวด้านนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้เห็น ชัดเจนนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือผิว ด้านนะครับ เห็นไหมครับ จะไม่สะท้อนแสง มองมุมไหนก็ไม่สะท้อนแสง มองได้หมดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเทียบกันนะครับ
ต่อไปเราจะมาพิมพ์กระดาษเป็นกระดาษอาร์ตมันนะครับ อันนี้ก็คือจะแสดงให้เห็นว่า พิมพ์ได้หรือไม่ได้นะครับ เพราะว่าหลายคน ถามหาที่จะ ถามหาซื้อกระดาษอาร์ตมันนะครับ เพื่อที่จะไปปริ้นกับเครื่องปริ้น Inkjet นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ อันนี้ตั้งค่าเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนกระดาษที่แล้วนะครับ แล้วก็ลองปริ้นดู แต่ว่าคราวนี้ใส่เป็นกระดาษ อาร์ตมันนะครับ ลองดูครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องปริ้นกันนะครับ
อันนี้คือกระดาษอาร์ตมันนะครับ กระดาษอาร์ตมันผิวเคลือบที่เราเห็นมันๆเนี่ยมันจะ ไม่ใช่สารเคลือบที่เคลือบกระดาษโฟโต้นะครับ มันจะไม่ดูดซับ หมึกนะครับ หมึกน้ำมันจะไม่ดูดซับนะครับ มันจะต้องใช้ระบบ เลเซอร์ที่เป็นหมึกผงนะครับ ในการ พิมพ์ภาพลงไป ในกระดาษนะครับ แต่เราเดี๋ยวมาลองทดสอบดูกันนะครับ หลายๆคนยังคิดว่าปริ้นได้อยู่ แต่ถ้าเป็นหมึกพิเศษบางอย่างนะครับ ก็สามารถปริ้นในกระดาษอาร์ตมันได้เหมือนกัน นะครับ ลองดูครับ เทสให้เห็นนะครับ ถ้าบางคน พอใจก็สามารถซื้อได้นะครับ ซื้อกระดาษอาร์ตมันไปปริ้นได้ นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเทียบกัน อันนี้จะเป็นเครื่องปริ้นสี่สีนะครับ ถ้าเป็นเครื่องปริ้น หกสีขึ้นไปนะครับ ก็จะมีความสวยงามของรูปภาพมากกว่านี้นะครับ ขึ้นอยู่กับ งานที่เราพิมพ์นะครับ ว่ามีคุณสมบัติ ที่เราต้องการคุณสมบัติแค่ไหนนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้เห็น นะครับ วิธีการพิมพ์นะครับ ชัดเจนนะครับ ไม่ได้ตัดต่อ ฝากกดไลค์กด ติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ ช่องด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคนที่ปริ้นรูปเองนะครับ ปริ้นแล้วก็เคลือบก็ได้นะครับ เคลือบโดยสติกเกอร์ก็ได้นะครับ แล้วก็ ติดไว้ในบ้านนะครับ ในส่วนตัวบ้านนะครับ ที่ว่าไม่ได้โดนแดด ไม่ได้โดนความร้อนนะครับ ก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะครับ เบื่อๆแล้วก็เปลี่ยนนะครับ เครื่องปริ้นก็มีหลายยี่ห้อนะครับ แล้วแต่การใช้งานนะครับ Epson Brother Canon เอช พี นะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ ลองไปเลือกดูนะครับ ที่เป็น Inkjet นะครับ อันนี้ อาร์ตมัน นะครับ เดี๋ยวเราไปเทียบกันนะครับว่า ผลที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ คราวนี้เรามาเทียบกันนะครับ หลังจากที่เราปริ้นออกมาแล้วนะครับ อันนี้คือ กระดาษโฟโต้ผิวมันนะครับ แล้วมันก็จะสะท้อนแสง มันก็จะมีความเงาความมันของมันนะครับ ความคมชัดของรูปก็ขึ้นอยู่ที่รูปด้วยนะครับ ถ้ารูปไม่ชัดนะครับ ก็ปริ้นออกมาก็จะไม่ค่อยชัดนะครับ อันนี้คือผิวมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผิวด้านนะครับ นี่คือโฟโต้ผิวด้านนะครับ อันนี้จะไม่กันน้ำในตัวนะครับ เวลาเราปริ้นมาโดนน้ำก็จะละลายนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ผิวมันเนี่ยโดนน้ำมันจะไม่ละลายนะครับ แต่ว่ากระดาษพวกนี้แช่น้ำไม่ได้นะครับ ครับ อันนี้ก็คือเห็นไหมครับ มันจะมีความลึกอะไรอย่างนี้ครับ นะครับแต่ความละเอียดก็อาจจะ สู้ผิวมันไม่ได้นะครับหมายถึงว่า เม็ดสีที่พิมพ์ลงไปครับแต่ว่าความสวย ก็คือก็สวยอยู่นะครับเนี่ย นะครับอยู่ที่รูปอย่าลืมอยู่ที่รูปนะครับ นะครับอันนี้ก็ อันนี้คือกระดาษอาร์ตมันนะครับที่เราปริ้นออกไปเห็นไหมครับความสด ความสดลองเทียบกันนะครับ ครับ เทียบกับผิวมัน เดี๋ยวอาร์ตมันเทียบกับผิวมันนะครับเอ๊ะอาร์ตมันเทียบกับโฟโต้ผิวมันนะครับ นะครับความสด นะครับขวามือนี่คืออาร์ตมัน นะครับซ้ายอันนี้คือ โฟโต้ผิวมันนะครับนี่อาร์ตมัน เดี๋ยวอาร์ตมันมาดูใกล้ๆนะครับนี่ นะครับ เนื้อผิวมันจะไม่ซึมเข้าไปนะครับ ตอนพิมพ์มันจะไม่ซึมเข้าไปเลยนะครับ มันจะมาแห้งตอนตอนเราเอาออกมาแล้วนะครับ ฉะนั้นตอนพิมพ์เห็นไหมครับเนี่ยหมึกระหว่างสี สีอื่นอ่ะสีดำกับสีอื่นนะเห็นไหมครับมันจะ มันจะเลอะเปื้อนกันนะครับเห็นไหม ขอบมันจะไม่เนียนนะครับ ครับเนี่ยตากระต่ายเห็นไหมครับ นี่อาร์ตมันอ่านี่ผิวมันให้ดูอีกรอบนะครับ ผิวมัน นะครับ ก็ ผิวด้านนะครับโฟโต้ผิวด้านก็จะมีอีกมิติหนึ่งคนละมิติกันนะครับ อ่าอันนี้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับเลือกซื้อกระดาษกันได้นะครับ ส่วนใหญ่อาร์ตมันเอ๊ะส่วนใหญ่โฟโต้ผิวด้านนะครับ ก็เอาไป present อะไรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ครับอันนี้ก็คือ วันนี้คือคือการตั้งค่าเครื่องปริ้นนะครับแล้วก็ทดสอบการพิมพ์ ด้วยกระดาษโฟโต้นะครับ ผิวมันโฟโต้ผิวด้าน กระดาษอาร์ตมันนะครับในการพิมพ์ เป็นทางเลือกนะครับ เวลาซื้อก็อย่าลืมเลือกที่ กระดาษนะครับ กระดาษที่มีคุณภาพ หมึกที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็การตั้งค่าเครื่องนะครับ จะทำให้งานออกมาได้สวยงามนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ กดติดตามช่องด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าใครมีอะไรเสนอแนะนะครับ หรือว่าสอบถามนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ